สวัสดีค่ะพ้อกับน้องฝนเด้อจ้า มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า ข้าวไข่ข้นค่ะพี่น้อง มีแฮมพร้อม เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อมากินข้าวเที่ยงกับน้องฝนค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่แม่น4 โมงแลงแล้วบ่จ้า เพิ่งสิกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง เบิ่งสีสันติล่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อค่ะ มากินกับน้องฝน แฮม ตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อ มาเด้อค่ะ อุ้ยพี่น้อง ฮ้อนๆเลย มาเด้อจ้า มากินนำกัน